รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ แจมค่ะ
สวัสดีครับบอสครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสไตล์ไทย
ใต้ไทย
และวันนี้นะคะเราก็พาทุกท่านมาอยู่ที่จังหวัดยะโสธร
ยโสธร
เบื้องหลังพวกเรานี้ก็คือพญาแถนหรือว่าพญาคันคากนั่นเองค่ะ
ครับ
ท่านเป็นเทวดาที่มีอิทธิพลในต่อลมฟ้าฝน
อืม อืม
ถ้าเกิดทำให้ท่านพอใจเนี่ยฝนเนี่ยก็จะตกต้องตามฤดูกาลเกษตรกรก็จะดีใจ
อ๋อ ครับผม
ดังนั้นก็เลยเป็นที่มาของประเพณีบุญบั้งไฟค่ะ เขายิงขึ้นไปเพื่อขอฝนจากท่านแล้วก็ทำแบบแสดงความเคารพ
อ๋อ ครับ อย่างนี้นี่เองและแน่นอนครับคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยเรามาถึงจังหวัดยโสธรแล้วก็ต้องนึกถึงอาชีพนี้อย่างแน่นอนนั่นคือการทำนานั่นเอง
ค่ะ
วันนี้นะฮะเราจึงนัดเกษตรกรท่านหนึ่งไว้ผมซึ่งเขานะฮะใช้ชีวิตแบบพอเพียงแล้วก็นำเอาแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยมาใช้ด้วยเราจะไปดูกันฮะว่าเขาเนี่ยใช้ชีวิตอย่างไรแล้วมีความสุขมากแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
แต่ก่อนอื่นนะคะคุณผู้ชมตามเรามาเที่ยวบนวิมานพญาแถนกันก่อนดีกว่าค่ะ
ไปดูวิวข้างบนกัน
ตามมา บ้านพี่ไก่หลังไหนนะบ้อส
โอ นั่นสิครับผมว่าเขาชี้มาแถวๆเนี้ยฮะ
หลังนี้หรือเปล่า
เฮ้ยนี่มีคนคัดข้าวอยู่มันน่าจะใช่
นั่นนะพี่ไก่
เอาเหรอเอาเข้าไปหาสิ
<laughs> ก็ใช่นะสิ <laughs>
โอ้โห สวัสดีครับพี่ไก่สวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ไก่สวัสดีค่ะคุณพ่อ พี่ไก่นะคะเป็นเกษตรกรอินทรีย์ค่ะ
อ่า
ที่เป็นหนึ่งในผู้ร่วมโครงการผูกปิ่นโตข้าว เป็นอีกหนึ่งเจ้าบ่าวนั่นเอง
ใช่แล้ว แล้วตอนนี้เจ้าบ่าวกำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ๋อกำลังคัดข้าวครับผมคัดพันธุ์ข้าวปลูก
อ๋อคัดข้าว อ๋อ
ข้าวปลูก
ใช่ครับ
อันนี้เป็น
อ๋อพี่ไก่ปลูกข้าวเอง
ครับ
ใช่ครับผม
มีกี่สายพันธุ์คะที่พี่ปลูก
อืม
ตอนนี้มีอยู่5ครับ
ห้า
สำหรับปีนี้นะ
อ๋
ใช่นี่พวก
ครับ
อ
นี้ป่ะครับ
ใช่ครับก็คือที่ห้อยๆอยู่นี่แหละครับ
อ๋อนี่ที่ห้อยนี่ทั้งหมดเลย
อุ้ย มีพันธุ์อะไรบ้างเนี่ย
อ่า
ช่อราตร
ครับ
ี
หอมดำสุโขทัย
อันนี้อะไรอ่ะ
ครับ
โอ้นี่มีหลายพันธุ์มากเลย
หอมดำสุโขทัย 2
ครับ
มีไรซ์เบอร์รี
ไรซ์เบอร์รี่ก็
่
อันนี้หอมดำสูตรบูด
มี
อ
สุตาบูดคือเขาจะเป็นเม็ดเป็นข้าวกล้องอย่างนี้ป่ะครับ
๋อ
ใช่ครับถ้าใครอยากกินข้าวกล้องผมแนะนำกินข้าวกล้องดีกว่าเพราะว่าสารอาหารแล้วก็ประโยชน์มันเยอะกว่าใช่ครับ
เยอะกว่าอ๋อ
อ๋อ
เยอะกว่าข้าวขาว
ครับ
ครับผม
พี่ไก่ขาแล้วคัดนี่เรากำลังคัดแยกข้าวใช่ไหมคะคัดเลือก
อืม คัดเม็ดเหรอครับ
อันนี้คือ
คัดเมล็ด
ใช่ครับอันนี้คือตอนแรกเนี่ยผมเกี่ยวมาแล้วจากแ
อ๋อ
ครับ
ปลงคัดพันธุ์
เพิ่งเกี่ยวมาเลยอาทิตย์ก่อน
ใช่ครับ ใช่ก็มาตากให้แห้งก่อน
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วเราก็มาเลือกรวงอีกทีหนึ่งก็สังเกตดูว่าอันไหนรวงแบบว่าสมบูรณ์ดี
อันนี้คือสมบูรณ์
อืม
ใช่ครับ
อ๋อ
ถ้าอยากดูคอรวงเงี้ยถ้าคอรวงสั้น
ครับ
ค่ะ
ข้าวก็จะไม่ค่อยหัก ถ้าคอรวงยาวๆเงี้ยถ้าน้ำหนักข้าวมันดีรวงยาวเงี้ย
อ๋อ
อ๋อคอจะหัก
คอก็จะหักครับ
หักแล้วดีไหมคะถือว่าดีไหม
ไม่ดีครับ
ไม่ดี
ไม่ดี
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้
นึกว่าข้าวน้ำหนักเยอะๆจะดีซะอีก
ก็ดี
ดีแต่ว่า
ดีที่รวงครับใช่ต้องแข็งแรง
ข้อต้องสั้น
ค่ะ
คือถ้าการเป็นชาวนาเนี่ย
ครับ
เมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยสำคัญที่สุดแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็เราสังเกตทุกวันนี้เนี่ยชาวนาที่มีปัญหากันบ่อยๆก็คือไม่มีพันธุ์ข้าวปลูกเป็นของตัวเอง
ออกไปซื้อเข้ามาแล้วก็มาหว่าน
ใช่ ใช่จะหวานจะดำอะไรก็แล้วแต่ถ้าซื้อเนี่ย มันไม่ใช่การพึ่งพาตัวเองแล้วอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
แต่ของพี่ไก่นี่คือปลูกเกี่ยวมาเพาะพันธุ์เองต่อได้เลย
ทำเองทุกอย่าง
ไม่ต้องไปพึ่งใครเลยเป็นเกษตรอินทรีย์ด้วย
สบายใจ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห
ก็คือผมยึดหลักของในหลวงครับคือเรื่องของความเพียรนี่แหละเป็นหลัก
อ
คือืเราทำอะไรเนี่ยจริงอยู่ว่ากว่าจะได้
ม
ประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ถ้าเราไม่มีความเพียรแล้วเนี่ย
ฮะ
มันก็ต่อยอดอะไรอีกไม่ได้
และอย่างพี่ไก่เริ่มมาเป็นเกษตรกรอินทรีย์ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ยังดูหนุ่มๆอยู่เลยนะฮะ
โอ้นั่นน่ะสิ
ถ้า โหถ้าเท้าความนี่ก็ยาวเหมือนกันนะตอนเอาตั้งแต่เริ่มเรียนจบแล้วกันผมเรียนจบ
ใช่
ครับ
ที่มศวประสานมิตร
อ๋อจบด้านไหนมาคะพี่
จบ ศิลปกรรมครับ
อ๋อวาดภาพ
อ๋อจบศิลป์วาด
ใช่วาด
เหรอคะ
ภาพ
ภาพครับ
ว้าว
เป็นติส
แล้วมาปลูกข้าวเป็น artist
เอาเป็น artist
ใช่ครับก็คือตอนนั้นเนี่ย พอจบมาใหม่ๆแล้วมันมีปัญหาเรื่องทางกรุงเทพ
ค่ะ
ครับ
บ่อยช่วงนั้นวิกฤตทางการเมืองเยอะ แล้วทีนี้
อืม
อ๋อ
การค้าภาพขายภาพของผมเนี่ยสมัยนั้นนะ
ค่ะ
ครับ
มันขายไม่ค่อยได้เพราะว่ามันไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมาซื้อผลงานไง
อืม ค่ะ
อืม
แล้วทีนี้มัน มาเจออีกวิกฤตนึงอีกคือเรื่องน้ำท่วมใหญ่กรุงเทพจำกันได้
ครับ
ปี 54
ใช่ไหมใช่
อ่า
ค่ะ
นั่นแหละคือเป็นจุดพลิกผันที่สุดทำให้ผมคิดว่า บ้านพ่อผมก็มีอยู่เนี่ย
อ๋อเป็นคนที่นี่
ใช่พ่อผมเป็นคนยโสธรอยู่แล้วเนี่ย
เป็นคนยโสธร ค่ะ
มีที่อยู่แล้ว
ที่นาก็มีอยู่
อ
อืมื
ม
เอ๊ะเราแล้วทำไมเราต้องไปดิ้นรนอยู่ในเมืองล่ะ
ครับ
ค่ะ
ลองกลับมาบ้านดูไหม
ครับ
แล้วทีนี้ผมได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่ง
ค่ะ
ฮะ
ชื่อ ปฏิวัติยุคสมัย
ยุคสมัยด้วยฟางเส้นเดียว
ใช่
อ๋อนี่อ่านกันนะ
ของมาซาโนบุฟุกุโอกะ
ใช่ใช่เคยอ่านเหมือนกัน
คือผมอ่านเสร็จปั๊บเนี่ยผมพอจบปั๊บเนี่ย มันเหมือนมีแรงผลักดันอะไรทุกอย่างมันเยอะมากอ่ะ
ทำแบบอากรรม โอ
ครับ
้
มันช่วยให้เราแบบ
ค่ะ
นี่แหละฉันจะมุ่งไปแล้ว มันเป็นหนังสือที่ พูดถึงเกษตรกรรมธรรมชาติกสิกรรมธรรมชาติครับ
ครับ
ก็คือ ทำนาโดยไม่ใช้สารเคมี
ค่ะ
ฮะ
ปลูกพืชทุกชนิดโดยไม่ใช้สารเคมีไม่ไถพรวนดิน
ครับ ไม่พรวนดินด้วย
ใช่ครับก็คือเราสามารถเอาเมล็ดพันธุ์พืชเมล็ดพันธุ์ข้าวแล้วก็แล้วแต่ที่เรามีอยู่ในมือเนี่ย
ค่ะ
ก็ไปหว่านลงดินหว่านเสร็จปั๊บเราสามารถใช้วัสดุตามธรรมชาติที่เรามีอยู่ในพื้นที่ครับพูดง่ายๆใช้ฟางใช้ใบไม้ ใช้ใบไผ่อะไรเงี้ยที่หาได้ง่ายๆในพื้นที่ของเราเองนี่แหละ
ค่ะ
ครับ
พอเราหว่านเมล็ดพันธุ์แล้วเราก็โปรยกลบ
อ๋อแค่นั้นพอ
แค่นั้นจบ รอพืชมันโตขึ้นมาเอง
คือเหมือนกลายเป็นว่าพี่เนี่ยก็เริ่มต้นทำนามาก็เป็นเกษตรอินทรีย์เลยตั้งแต่แรกเลยมุ่งมาที่อินทรีย์เลย
ใช่ครับ ก็คือมุ่งมาที่อินทรีย์เลยก็คือ เรารู้ว่ายุคสมัยปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
สารเคมีมันรุนแรงมาก
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นข้าวพืชผักและอาหารต่างๆที่เรากินกันอยู่ทุกวันเนี่ย
จริงค่ะ
อืมมีเคมีผสมอยู่
มันใช่ผสมแทบทุกชนิดเลย
ครับ
ถ้าเราไม่ลงมือปลูกเองทำเองกินเอง เราก็ต้องซื้อเขา
ครับ
แล้วเราก็ได้รับสารพิษเข้า
ค่ะ
แบบเต็มๆ
อืม พี่ไก่ฮะอย่างนี้ทุกเช้าเนี่ยพี่ไก่ก็ต้องพาควายนี่มาที่นาอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ครับ
กินหญ้า
มาทุกวันครับ
มาทุกวันเหรอครับ
ทุกเช้าก็จูงลงนามาแต่เช้าจะปกติเนี่ยก็6
อืม
โมงละ 6:30 7 โมง
อ๋อ6 โมงก็จงมาเลย
จริงๆก็ไม่ควรเกิน8
วู้
โมงอ่ะเพราะมันเริ่มร้อนไง
เขากิน
ควายจะร้อนหรือเราจะร้อนคะ
นานไหม
ควายด้วย
เอาควาย
อ๋อ
ผมด้วย
ด้วย <laughs> ทั้งคนทั้งควาย
แล้วควายนี้พี่ได้แต่ใดมาคะ
เป็นควายถ้าภาษาชาวบ้านเขาเรียกควายหลวง
อ๋อ
ควายหลวง
ก็คือ
อืม
คือยังไงคะ
เป็นควายของ เป็นโครงการหลวงนะครับคือเป็นพระ
ครับ
อ๋อ
ราชดำริของในหลวงเขา
ค่ะ
พระองค์ท่าน
อืม
พูดถึงการอนุรักษ์ควายไทยไว้
ค่ะ
ครับ
นานนานมากแล้วแหละผมก็จำไม่ได้ว่าปีไหนนะ
ครับ
ค่ะพี่ไก่ค่ะแล้วควายอย่างเงี้ยค่ะเขาให้เราตลอดไปเลยป่ะคะเราแบบมีสิทธิ์ขาดเลย
ไม่ครับก็มีกติกาอยู่บ้าง
อ๋อคือยังไงคะ
ครับ
คือถ้าเราควายส่วนใหญ่ที่เอามาเลี้ยงเนี่ยจะเป็นควายแม่
อืม
อืมค่ะ
ก็คือเอามาเพื่อจะผลิตลูก
ค่ะ
ครับ
เมื่อลูกตัวแรกเนี่ยจะตกเป็นของหลวงก็คือส่ง
อ๋
อ๋อส่ง
กลับคืนให้
อ
คืน
หลวงเพื่อจะให้เกษตรกรคนอื่นได้เลี้ยงควายตัวนั้นต่อไป
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ส่วนตัวที่สองลูกตัวที่สองนั่นแหละถึงจะเป็นของเกษตรกรผู้เลี้ยงเองใช่
ของเรา แต่ตัวแม่ก็เป็นของเราอยู่แล้วถาวรป่ะ
อืม
ตัวแม่ถ้ามีเกษตรกรคนอื่นอยากจะเลี้ยง
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องยกให้เขาไป
อ๋อ คุณผู้ชมฮะตอนนี้นะฮะเราก็มาอยู่ที่ทุ่งนาผมแล้วตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นญาติพี่ไก่นะฮะกำลังลงแขกเกี่ยวข้าวกันอยู่แล้วผมครับก็จะมาลุยด้วยพี่ไก่ครับช่วยสอนหน่อยครับว่าเขาเกี่ยวกันยังไงครับ
ครับผมเวลาจับเคียวก็จับเหมือนปกติที่เราถนัดแหละ
ครับ
เวลารวบรวงข้าวเรารวบไปที่ทั้งรวงก่อน
อ๋อเคียวรวบ
ทั้งกอใช่ครับลองรวบดู
เพิ่ม
แล้วก็จับมันครับจับที่ต้น
จับ ครับ
แล้วก็โน้มแล้วเกี่ยวขึ้นมา
เกี่ยวขึ้นด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับหน้าเห็นไหมก็ได้แล้ว
อ๋อ การเกี่ยวข้าวช่อแรกในชีวิต อยู่บนมือผมแล้วครับ
<laughs> ลองดูทีนี้
ลองดูต่อๆเลยนะฮะ
ลองดูเลยนะ ก็เกี่ยวได้เลยครับ
เอาเคียวรวบโอ้ยทำไมคล่องจังครับ เฮ้ย บิดลงแล้วอ๋อบิดลง เฉียงอย่าดึงเข้าตัวโดยตรง
ทีแรกที่ผมมาทำก็อย่างนี้แหละ เกี่ยวไม่เป็นหรอก
เหมือนจะเสียทำเขาเสียหายไม่รู้
พอเกี่ยวเสร็จแล้วก็
เออ มีข้าวกินละ <laughs> เย้ เกี่ยวข้าว
บอสเป็นยังไงบ้างไปเกี่ยวข้าวมาสนุกไหม
โอ้สนุกฮะเมื่อกี้พี่ไก่สอนได้เกี่ยวข้าวรวงแรกในชีวิต
ด้วยเคียว
ได้เคียว
อูเท่อะ
ภูมิใจฮะ
อ๋อ
มีภาพแล้วด้วยไม่มีภาพ <laughs>
อืม โอ้ยนี่ใส่กระโปรง แล้วพอเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว
ตอนนี้
ขั้นตอนต่อไปก็คือนำข้าวมาเรียงไว้แบบนี้เพื่อรอการมัดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับ
ให้พี่ไก่อธิบายเลยค่ะว่ามัดยังไงบ้าง
วิธีมัดมันมี2วิธีครับ
ครับ
ค่ะ
คือมัดเขาเรียกว่ามัดด้วยตอกไม้ไผ่
อืมครับ
จะเป็นเส้นแบบนี้
ค่ะ
กับที่อาเขาจะมัดคือมัดด้วยฟาง
ของคุณลุงนะฮะ
อืม
นี่มัดด้วยฟางใช่ไหมคุณลุง
คือมี 2วิธีในการมัดครับ
มัดด้วยฟาง
ตอกไม้ไผ่นี่เอามาจากบ้าน
ก็คือไม้ไผ่ตามที่เราปลูกไว้
อ๋อค่ะ
ตามที่ปลูกไว้แล้วที่เราปลูกนั่น
ใช่ ครับผม
ทำตามหมู่บ้านนี่แหละ
ค่ะส่วนอันนี้ก็ได้จากแถวๆนี้
คือ
จาก
เลย
ใช่
ตรงนี้เลย
คือเราไม่ต้องทำขึ้นมา
ค่ะ
ไม่ต้องไปทำ
อ๋อจากฟาง
เราได้จากไร่นาของเราได้เลย
อ๋ออันนี้ก็จะประหยัดกว่า
ใช่ครับ
ประหยัดกว่า
ค่ะ
และตรงนี้ว่าตรงนี้ไปต้องไปขึ้น
ลอง ใช่มันต้องไปตัดไม้มาผ่า
ต้องไปตัดมา
อ๋
มารีดออก
แล้วถ้าเราไม่มีกอไผ่เราจะไปซื้อ
อ
ใช่
ค่ะ
ครับ
มันใช้สิ้นเปลือง
ใช่
ฮะ
ก็
อ๋อ
แล้วที่ดีกับใช้ตัวนี้แหละมันดีกว่า
ยัง
ดีกว่า
ไม่เรียกว่าพึ่งพาตัวเองได้อันนี้
ดีกว่า เราประหยัดด้วย
จริง อุ้ยแล้วอันนี้มันดีกว่ายังไงทำไมถึงยังมีการใช้อยู่คะมันมีข้อดีไหม
มีข้อดีข้อเสียต่างกันครับ
ข้อดีกว่าอันนี้คือมีอะไรบ้าง
ถ้าอันนี้ดีกว่าคือ1ประหยัด
ครับ
ค่ะ
2 แน่นกว่าด้วย
ประหยัด
อ้าวแน่น
โอ้เพราะว่ามามัดม้วนๆรวมกันค่ะ
พร้อมเป็นฟางใช่ครับเป็นม้วนอันนี้ถ้าฟาง ข้าวที่เกี่ยวมาแล้วมันแห้งไม่ดีเนี่ย
ครับ
มัดแล้วมันอาจจะหลุดได้
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วรว
งานฝีมือ
แล้วก็รวบเข้าไปรวบเข้าไป
บมาเลย ปึ๊บ
ปึ๊บ
เอา
ถ้าหัวมันไม่เสมอกันเราก็ต้อง
ไม่เท่ากันอ๋อตบ
ให้มันสวยงามจังหน่อย
ครับผม อ๋อม้วน
อ๋อหมุนหมุน
มันจะม้วนเขามันจะวิ่งมันจะวิ่งเขาเอง
เลย
มันจะเอี้ยว
เกลียวมันจะ
เกี่ยวนะมันเกี่ยว
เกลียวมันจะ
เกี้ยวเข้าหา
ไปเอา
เข้าหาเอง
กันใช่
นั่น
อ๋อโหแน่น
อ๋อ
สวย
แล้วมันจะแน่น
เลย
สวยมั้ยนี่
สวยอ่ะ
สวย
ลองเขย่าด้วยครับออกไหม
แน่นไหมนี่แน่นไหม
โอ้ แน่น
ลองดึงดูสิ
แน่นตึบเลย
นี่ไงอย่างเงี้ย
เขย่าไม่หลุด
อันทีนี้ตอกล่ะ
ก็เป็นแบบนี้
ทีนี้ลองมาดูแบบตอก
เรียบร้อย ดักตอกครับ
แบบตอก
ไม้ไผ่ ก็ลักษณะ วิธีการมันก็จะต่างกัน
ครับ
อันดับแรกคือ
อันนี้โอ้โหดูมีท่าทางพิเศษนะฮะ
รวบครับทีนี้
ปล่อยใย
เราก็รวบ
ครับ
มัดข้าว ถ้ากลัวข้าวไม่สวยงามเราก็ตอกหน่อย
อ๋อต่อให้เสมอกัน
ตอกให้มันเสมอกันใช่
ค่ะ
ต่อเหมือนกัน
เหมือนกัน
เราก็วางเลยทีนี้ครับ
แต่ว่าต่อคนละแบบ
วาง
แล้วก็ดึงมันจะมีเสียงฟังเสียงนะ
ค่ะ
แอดมานี่แน่นแล้ว
โอ
โอ้โ
นี่
้ดัง
ห
คือแน่น
เอียดเลย
นี่คือเสียงแห่งความแน่นนะฮะ
ใช่ ทีนี้เราจับ
พี่เกาะพี่ไก่ตดเหรอ
นี่ครับ ไม่ใช่ พอจับ
ไม่ใช่เสียงความแน่นนะ
พอแน่นดีแล้วเราก็เอี้ยวเลยครับทีนี้
อ๋อแน่นแน่น ค่ะ
อ๋อนี่หมุน
เกี่ยวหมุน ใช่ครับซ้ายขวาก็แล้วแต่ครับเรา
อืมก็หมุนแบบนี้
เนี่ยครับเอี้ยวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับจนกว่ามันจะแน่น พอเรามัดเรียบร้อยแล้วขนเสร็จไปรวมไปฟาดแล้วจะไปนวดก็ได้แล้วแต่เรา
ไปฟาดให้เมล็ดข้าวหลุดออกมา
ใช่ให้หลุดออกมาจาก
อ๋อ
ฟางก่อน
อ๋อ
นี่ฟาดโชว์
แล้ว พอฟาดแล้วก็ไปเข้าโรงสีใช่ไหมคะพอเป็นเมล็ดอะเวลาเอาไปส่งโรงสีคือส่งเป็นถังกระสอบแบบกระบะเมล็ดใช่ไหม
ใช่ ได้เลย ก็แล้วแต่ว่าจะเอารถกระบะเอารถ10 ล้อจะขนไปยังไงก็แล้วแต่ครับตามสบาย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะบริเวณที่เราเห็นเนี่ยก็คือที่ทำงานของพี่ไก่
อ่า
น่าอิจฉามากๆเลยอ่ะคือที่นาบริเวณนี้เป็นของพี่กับครอบครัวหมดเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ครับ
อืม
โอ้พี่รวยนะเนี่ย
<laughs>
ไม่รวยครับไม่รวยนานนิดเดียวครับ
กี่ไร่ฮะ
อี
รวมของพี่น้องทั้งหมดแล้วเนี่ยประมาณ30 กว่าไร่
อ๋
อ๋อ
ครับผม
อ
ในนี้ก็จะปลูกเป็นข้าวหอมมะลิเป็นส่วนใหญ่
ใช่ครับอีสานจะนิยมปลูกข้าวหอมมะลิกัน
อืมโอ้โหอากาศตอนนี้ดีมากๆนะฮะลม
อิจฉาแล้วแบบแดดก็ไม่มีอิจฉาพวกเราไหมคุณผู้ชมลองมาใช้ชีวิตแบบนี้ดูบ้างนะคะ
เย็นๆ ใช่แล้ว อ๋ อ ครับผม
พี่ไก่คะแล้วอย่างแบบจากเราเนี่ยเป็นคนเมืองมาจนชินอะอยู่ดีๆตัดสินใจเอามาอยู่ชนบท ทิ้งแสงสี
อืม
อยู่ได้เหรอคะไม่เบื่อเหรอ
ในช่วงแรกก่อนที่ผมอยู่กรุงเทพก็เหมือนวัยรุ่นทั่วไปครับ
ครับ
ค่ะ
คือสามารถเลเทเมาบ้างตามภาษาวัยรุ่นที่อยาก
อืม
รู้อยากลอง
แสงสี
สังคมแสงสีเสียงอะไรเงี้ยครับแต่พอกลับมาอยู่บ้านเนี่ย
ครับ ฮะ
มาเริ่มทำนาปีแรกเนี่ย
ครับ
เจอแดดร้อนๆเนี่ย
เป็นไงฮะ
โอ้โห
สุด
คนที่เคยผิวขาวแล้วตอนนี้ผิวมันกล้าไปหมดแล้วไง
ๆเปลี่ยนแล้วฮะ
ค่ะ
คือผมเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยมันสามารถปรับสภาพตัวเองได้
ครับ
ถ้าได้มาอยู่
อืม
ได้มาดำรงชีวิตอยู่ในสิ่งแวดล้อมตรงนั้นอะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยก็เหมือนคนผมคิดว่าทุกคนเป็นเหมือนกันนั่นแหละครับ
ครับ
ลำบาก
ยังปรับไม่ได้
ใช่
อืม
คือต้องมีความเพียรเป็นหลักก่อน
อืม
ต้องมีความเชื่อแล้วก็ความมุ่งมั่นมาก
ครับ
ถึงจะสามารถอยู่ได้
แล้วใช้เวลานานไหมครับกว่าจะแบบรู้สึกว่าชินและกี่เดือนฮะ
แล้วชอบอะไรอย่างเงี้ย
ชินแล้วชอบประมาณกี่เดือนฮะ
ผมว่าน่าจะราวๆ6 เดือนขึ้นไปเนี่ยแหละเริ่มแล้ว
โอ
เริ่มป้รับตัวได้
ใช่ ก็คือ สามารถเดินลุยทุ่งนาโดยไม่ต้องใส่หมวกอะไรอย่างนี้ก็ได้
อ๋อชิลละไม่แคร์แล้วผิวเผล
ใช่ ใช่
อ๋อ
เดินเลย
แรกๆยังห่วงอยู่ยังห่วงอุ้ย
ยังห่วงแล้วต้องดูดีหน่อย
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยว
<laughs>
ฉันจะดำไหมอะไรเงี้ยก็ยังมีอยู่บ้างครับแรกๆ
อ๋อ ยังมีอยู่พี่ไก่ฮะแล้วอะไรเป็นจุดสำคัญฮะภายในระยะเวลาแค่4
ค่ะ
ปีเนี่ยซึ่งถือว่าเร็วมากเลยนะที่ทำให้ญาติๆหรือว่าคนในชุมชนละแวกนี้เนี่ยเขาให้การยอมรับว่าการทำเกษตรแบบอินทรีย์เนี่ยมันทำได้จริงๆฮะ
ครับเรื่องหลักๆเลยก็คือผมทำนาผมไม่ได้ขายข้าวเปลือก
ค่ะ
เหมือนชาวนาทั่วไปที่เขาทำกัน
ครับ
อ๋อ
ผมทำนาเพื่อสุขภาพก่อนอันดับแรกเพื่อ
ค่ะ
ครับ
ครอบครัวเพื่อญาติพี่น้องก่อน ทำให้เขาดูเป็นตัวอย่างก่อนแล้วทีเนี้ยมันมีโครงการอยู่โครงการหนึ่งที่เพื่อนเขาแนะนำมา
อืม ครับ
ชื่อว่าโครงการผูกปิ่นโตข้าว
อ๋อครับ
อืมโครงการนี้
ใช่คือผมอ่านข้อมูลของโครงการเขาแล้วแหละแล้วมันเอะใจไง
ที่
มันมีชื่อแบบแปลกๆไม่คุ้นหู
มี ครับมี
มีเจ้าสาว
เจ้าสาว
มีเจ้าบ่าว
เอ๊ะเว็
<laughs>
มี
บหาคู่หรือเปล่า <laughs> อา
ใช่อะไรเงี้ยเอ๊ะไอเราก็ยังไม่มีเมีย เข้าไปอ่านดูสักหน่อยสิ
เออเออลองดูหน่อย
อา
อะไรเงี้ย
<chuckles>
ก็เลยเข้าไปอ่านดู
<laughs> ค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้ ผมอ่านไปอ่านมาแล้วมันตรงใจกับเราไง
ครับ
ค่ะ
ว่าเราสามารถใช้ นำพาโครงการเนี้ย
ครับ
มาพัฒนาต่อยอดให้กับญาติพี่น้องหรือคนในชุมชนของเราได้ที่เขาเรียกกันว่าเจ้าสาวเจ้าบ่าวและแม่สื่อเนี่ย
ครับ
เจ้าสาวคือผู้บริโภคหรือคนที่ซื้อข้าวนั่นแหละ
ผู้บริโภค
อื
ครับ
ส่วนเจ้าบ่าวก็คือตัวผมหรือชาวนา
ม ค่ะ
ชาวนา
ที่ทำนา
ผู้ผลิตข้าว
ใช่
อ๋อ
ส่วนแม่สื่อก็คือจะเป็นคนกลาง
ครับ
เพื่อหาเจ้าสาวและเจ้าบ่าวมาผูกปิ่นโตกัน
ครับ
ให้ได้มาเจอกันให้ได้มาซื้อข้าวกัน
อืม
สร้างความสัมพันธ์กันโครงการนี้
ครับ
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่การซื้อ และการขาย
ครับ
อืม
มันมีเรื่องของความสัมพันธ์
ค่ะ
ครับ
มิตรภาพ
ครับ
มิตรไมตรีต่อกัน
อืม
ก็คือเจ้าสาวเนี่ยจะได้เห็นความเคลื่อนไหว ในการทำนาของเจ้าบ่าว
ได้
แทบจะทุกขั้นตอนเลย
ตั้งแต่อ่ะลงหว่าน
คือ
วานใ
เมล็ดแล้วนะ
อืม
ช่เริ่มจะปักดำแล้วนะครับ
ค่ะอ๋อมี
ครับ
เจ
รายงาน
เจ้าบ่าวต้องราย้งาน
าสาวมาไหมอะไรเงี้ย
มาชมหน่อยไหม
อ
มาดูไหม
ข้าวที่จะ
๋อ
อะไรเงี้ย
ทาน
เออดี
ใช่
ดีฮะ
เนาะเป็นสังคมใหม่เลยอ่ะ
คือมันน่ารักอะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
คือความสัมพันธ์แบบเนี้ยมันไม่มีแล้วในยุคปัจจุบัน
อืม
เหมือนเราไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเงี้ยเราซื้อ
ใช่
อา
ข้าวถุงใคร
ใช่
ไม่รู้
เป็นคนปลูก
มาจากไหนนะ
ใช่
ใช่
แปลงไหนใครปลูกไม่รู้เลย
ข้าวอะไร
ใช้ปุ๋ยอะไร
อาไม่รู้
ปุ๋ยเคมีหรือเปล่า
โอ้ ไม่มีทางรู้ได้เลยอ่ะ
ครับ
ใช้ยาฆ่าหญ้าไหมเนี่ย
น่ะ
โอ้
มีเคมีอะไรอยู่ในเม็ดบ้างเนี่ย
ใช่ครับทางโครงการเขาจะหา
โอ้
เจ้าสาวให้
ครับ
แล้วก็ไปติดต่อ สืบสานสร้างความสัมพันธ์ด้วยกันต่อไป
ครับ อืม
อืม
ไอ้ตรงนี้แหละครับเป็นจุดเริ่มที่ทำให้ญาติพี่น้องเขามองเห็นผมว่าเฮ้ย
ครับ
มันทำไม่เหมือนชาวบ้านมันทำแตกต่างจากเขา
ค่ะ
ครับ
มันไม่ได้ขายข้าวเปลือก
อืม
มันขายข้าวสาร ราคาก็แตกต่างจากข้าวเปลือก
ครับ
ค่ะ
แบบผิดหูผิดตา
ได้ราคาดีกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ มากด้วย
มากด้วยแล้วต้นทุน
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง
เพราะเราทำข้าวอินทรีย์
ก็ถูกกว่าด้วย ครับ
ค่ะ
เราสามารถตั้งราคาด้วยตัวเองได้
อืม
เราไม่ต้องพึ่งพ่อค้าคนกลาง
คนกลาง
เพราะปุ๋ยเราก็ทำเองเรากำหนดราคาได้จากค่าแรงของเรา
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้ทุกวันนี้พี่ถือว่าเรียกได้ว่าตัวเองประสบความสำเร็จแล้วหรือยังคะ ในเส้นทางนี้
ในเรื่องความประสบความสำเร็จเนี่ย
ค่ะ
มันสามารถต่อยอดได้อีกเยอะมาก
ค่ะ
ในเรื่องการวิถีเกษตรอินทรีย์เนี่ย
อ๋อ ครับ
ค่ะ
อย่างผมเนี่ยกำลังก็ ทำเรื่องโฮมสเตย์
อืม
เปิดบ้านให้คนมาพัก
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
มาเที่ยวชมไร่นาของเราได้อะไรเงี้ยครับทำบ้านดิน
ครับ
เรียนสอนคนที่มาพักกับเรา
สอนทำบ้าน
ใช่
อ๋อ
ดิน
ศึกษาเรียนรู้เรื่องการพึ่งพาตัวเอง
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับเนี่ยมันสามารถพัฒนาต่อยอดไปได้เรื่อยๆครับ
อ๋อ ครับ
ไม่จำเป็นต้องจบที่แค่ข้าว ข้าวกล้องเนี่ยออกเขาเรียกลำ
ได้มาเรียนรู้วิถีเกษตรอินทรีย์อินดี้อย่างพี่ไก่ก็ได้เข้าใจวิธีคิดที่จะพึ่งพาตัวเองอย่างเต็มรูปแบบ
สัมผัสความนิ่มของมัน นิ่มไหม
แล้วก็สามารถนำไปพัฒนาต่อยังครอบครัวแล้วก็ชุมชนได้อีกด้วย แล้วก็การมาเยี่ยมพี่ไก่ในครั้งนี้เนี่ยก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องพูดคุยกับชาวนาศิลปินคนนี้ ถ้าอย่างนั้นแจมและบอสขอไปคุยกับพี่ไก่กันก่อนเลยนะคะ
ฝนตกแล้วอะลงเม็ดนิดนึง
จริงเหรอ คุณผู้ชมฮะตอนนี้นะฮะพี่ไก่ก็พาเรามาที่ตลาดครับผมเพราะว่าเย็นนี้เนี่ยเราจะทำอาหารกินกันเองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่แล้ว
มีรอบกองไฟด้วยใช่ไหมครับพี่ไก่
หุยสุดยอดมากๆเลยส่วน
จะทำ หมูย่าง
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 น้ำตก
ว้าว
น้ำตก
ลาบหมู
ลาบหมู
ครับ
นะฮะ
แสดงว่าวันนี้เราต้องมาซื้อเนื้อหมูก่อนเพราะว่าผักเนี่ยเรามีที่บ้านพี่ไก่อยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่แล้วเก็
อุ้ยผักไม่ต้องซื้อ
บในสวนครัวเราได้
ครับผม
ไม่บ่อยเลยค่ะที่แจมจะได้มาเดินตลาดแบบนี้
อันนี้คืออะไรอะคะ
แล้วก็ที่แตกต่างออกไปจากที่อื่นนั่นก็คือตลาด
เนื้อวัว
ข้างในครับ
ที่อำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรแห่งนี้ก็จะมีอาหารพื้นบ้านอย่างที่แจมและบอสเนี่ยไม่เคยทานมาก่อน อย่างเช่นลาบขม แต่มาแล้วเนี่ยก็ต้องขอชิมกันหน่อยละค่ะ
อยากกินลับขมเป็นยังไงเขาขมเพราะอะไรอะใส่ อ๋อใส่ดี
เป็นไงบ้าง นั้นเราจะทำน้ำตกเอ้ย ลาบ
ทำกับข้าวหุงข้าวเสร็จแล้วก็ได้เวลารับประทานแล้วค่ะคุณผู้ชม
นี่ ตักข้าวเรียบร้อย
อุ้ยสีดีมากๆ
สีดีกลิ่นก็ด
เลย
อันนี้ข้าว
ี
หอมมาก
หอมมะลิแดงครับ
หอมมะลิแดงนะฮะเป็นข้าวสีสดๆเลยป่ะครับ
ใช่ ใช่ครับเป็นข้าวกล้อง
โอ้ ข้าวกล้องนะฮะ
ครับจากนาเรานี่แหละ
อ๋อ
ต้องใช้มือกินป่ะคะเปิบ
เราไม่จำเป็นก็ได้
อ๋อโอเค
<laughs> ถ้ามือกินต้องนี่
จาน
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
อันนี้ข้าวเหนียวเขาเรียกว่าข้าวเหนียวดอฮีสาย
อุ้ยหอม
ข้าวเหนียวดอ
พันธุ์ชื่อสายพันธุ์
ดอฮี
ฮีข้าวเหนียวดอฮีข้าวใหม่
อันนี้เป็นข้าวใหม่เลยเพิ่งเกี่ยวมาหมาดๆ
เออชิมข้าวแบบเปล่าๆก่อนแล้วกัน
ข้าวก็ใหม่ข้าวเหนียวก็ใหม่
อืม
ไงฮะ
อืมเค็มๆนิ้วฉัน็เองไม่ใช่
นุ่ม เข มๆ <laughs> ล้างมือหรือยัง
<laughs>
แล้วด้านหน้า
แบบมีความเค็มๆจริงๆแล้วก็หอมแล้วก็เหนียวหนึบเอาจริงๆไม่เคยกินข้าวใหม่ขนาดนี้มาก่อนไม่เคยกินข้าวเหนียวที่อร่อยขนาดนี้มาก่อนเพราะว่าเรามากินข้าวบ้านชาวนาเนาะ
ใช่ ครับอันนี้เราจะหุงแบบนิ่มๆหน่อย
ลองเคี้ยวแบบ สักพักหนึ่งเราจะ
เคี้ยวแบบพี่ๆสอน
เราค่อยกลืน
ใช่นั่นแหละแล้วมันจะรู้รสชาติที่แท้จริงของข้าว
โอเค
ให้ความหวานออกมาเงี้ย
ผู้ชมค่ะเวลาเราจะชิมข้าวนั้น ชิมข้าวเปล่าๆนั้นเนี่ยก็ มีวิธีนะคะที่ชิมให้ได้กลิ่นข้าวมากที่สุดก็คือกินโดยใช้ให้ข้าวอยู่ที่บริเวณฟันหน้าค่ะแล้วก็ทำปาก เพื่อดมเพื่อที่จะได้กลิ่นมันมากขึ้นค่ะแบบนี้
ลองเคี้ยวไปสักพักหนึ่ง
หอมจะมีความหอมค่อยๆโชยออกมายิ่งคิ้วนะ
จะมีรสยังไงมันไหม
มีความมัน
ต่างจากข้าวที่เคยกินทั่วไปไหม
มีความชุ่มฉ่ำเปลือกนอกของเมล็ดเนี่ยเต่งๆ
ความชุ่ม
อืม
แต่พอกัดข้างในเนี่ยข้าวนุ่มกำลัง
อืม
นุ่ม
อืม
ดีแล้วก็หอม
ครับ
มาเรามาที่กับข้าวบ้างดีกว่า มีคอหมูย่าง
ใช่
มีลาบ
ลาบ
โอ้โห
น้ำตก
น้ำตก
มีอะไรนะ
ต้มแซ่บก็ม
ต้มแซ่บ
ี
อันนี้อีสานเลย
แกงหน่อไม
อีสานแท้
้
เนี่ย
ๆ
อันนี้นะคะลาบขม
ลาบขม
ลาบขมขมไหม
ชิม
คือขมเพราะอะไรอะคะ
ขมไหม ขมเขาใส่ดีครับกับข้าววันนี้ปกติเนี่ย ผมจะกินอาหารง่ายๆพื้นบ้านเก็บผักริมรั้ว
ครับ
อืม
ในสวนนี่แหละกิน แต่วันนี้เห็นว่าทีมงานมากันหลายคน
ค่ะ
ครับ
ก็เลยทำอาหารอีสานแบบ
อีสาน
ที่นิยมกันคือ
นิยม
ลาบน้ำตกทั่วไป
เน้นเนื้อหนักๆหน่อย
ใช่
ทีมงาน
ให้ ทีมงานได้อิ่มกัน
ครับผม
อิ่มชัวร์ค่ะพี่ค่ะแล้วคนยโสธรเนี่ยค่ะปกติเขาทานข้าวแบบไหนคะซื้อที่ตลาดหรือว่าประกอบอาหารเองอะ
ครับ โดยทั่วไปเนี่ย ก็จะทำกับข้าวกินกันเองนี่แหละ
อืมค่ะ
แต่เวลาช่วงที่ลงไร่ลงนาหรือทำไร่ เวลาเขาจะมีน้อยลง
ยุ่งค่อนข้างยุ่ง
เขาก็ต้องซื้อเอาบ้าง
ค่ะ
ใช่
บางทีทำงานเหนื่อยๆเนาะกลับมาทำกับข้าวอีกก็ไม่ไหว
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อส่วนใหญ่ก็อาหารหลักนี่จะเป็นอาหารประเภทไหนคะ
ก็อาหารพื้นบ้านอีสานนี่แหละครับ
อ๋อเป็นแบบ
ใช่
ส้มตำข้าวเหนียว
ส้มตำ หมก
ลาบ
หมก
หมกกบหมกอ่อมอะไรพวกนี้ครับ
อ่อม ค่ะ เป็นแบบนี้นี่เอง
นะครับกินข้าวกินข้าว
กินข้าวกินข้าวขอข้าวเหนียวหน่อยครับ
โอ้วันนี้เวลาผ่านไปเร็วมากเลยเนาะ
ใช่ครับเวลาแห่งความสุขความสนุกเนี่ยมันมักจะผ่านไปเร็วเสมอ
คือแบบมันเพลินอะตอนแรกคิดว่าวิถีชีวิตเกษตรกรจะน่าเบื่อ
ครับ
แล้วก็แบบต้องตื่นแต่เช้า ต้องรีบเข้านอนเพราะว่า
อืม
ต้องเตรียมตัวเพื่อวันต่อไปต้องตื่นขึ้นมาใหม่
คิดว่ามันคงไม่สนุกแน่ๆเลยอะการทำอะไรแบบนั้น
แต่พอมาอยู่กับ พี่ไก่วันนี้วันหนึ่งเต็มๆรู้สึกว่ามีอะไรให้ทำเยอะเนาะไหนจะพาควายไปเดินเล่นได้ออกกำลังกายเดี๋ยวแบบพอตอนเย็นมาทำอาหารไปเดินจ่ายต่ลาดมาแบบกว่าจะทำให้เตาฟืนร้อนกว่าจะแบบย่างเนื้อให้สุก
ใช ครับ
บางทีมันก็ทำให้คิดนะว่าจริงๆแบบเราอยู่กรุงเทพเนี่ยชีวิตเรามันง่ายมากเกินไปอ่ะ
อืม
อยากได้อะไรเราก็แค่กดปุ่ม
กดโทรศัพท์ ตึ๊ดๆๆๆอยากกินอันนี้
อยากกินอาหารยามดึกเราก็แบบแค่โทรสั่ง อาหาร
service นะดิลิเวอรี
delivery ที่แบบว่า30 นาทีก็มาส่งแล้ว
อืม ใช่
ทำให้เราไม่ค่อยเห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆ
อืมไม่รู้ที่มาที่ไปนะว่ามายังไงอย่างวันนี้เนี่ยเราได้กินข้าวได้เห็นว่าเขาปลูกยังไงพี่ไก่ดูแลมันยังไงถ้าเป็นเราปลูกเองเนี่ย ผมคิดว่ามันคงรู้สึกว่าเหมือนตอนผมแบบ หัดทำผัดกะเพราครั้งแรกอะครับผมรู้สึกว่ามันอร่อยมากๆเลยซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันอร่อยหรือเปล่าแต่เหมือนเราเป็นคนทำเองอะ
ครับ
เราแบบได้ปรุงมันได้ทำอะไรมันรู้สึกว่ามันอร่อยจังเลยผมว่าพี่ไก่ต้องมีความรู้สึกแบบนั้นหรือเปล่าครับแบบปลูกข้าวมาเหมือนได้กินข้าวตัวเองเนี่ยมันจะรู้สึกว่าข้าวเรามัน
จริง
อร่อยเป็นพิเศษไหมครับสำหรับพี่ไก่เอง
ใช่เลยเพราะว่ามันมาด้วยหยาดเหงื่อและแรงงานของเรา
ค่ะเหมือนอยากได้อะไรต้องทำเองอ่ะ
อืม
ใช่ครับ
ขอทาไข่ด้วยยังไม่ได้ทาเลยต้องทำเองนะคะ
ต้องทำเองครับต้องพึ่งตัวเองนะครับ
<laughs> ต้องทำเองนะครับ ต้องพึ่งตัวเอง
โอ้ยแต่เสียดายวันนี้เวลาของสไตล์ไทยหมดแล้วค่ะคุณผู้ชม
แล้ว แต่ว่าสัปดาห์หน้านะฮะเราเนี่ยยังอยู่กับพี่ไก่อยู่
ใช่แล้ว
ถ้าอยากรู้นะฮะว่าสัปดาห์หน้านะพี่ไก่เนี่ยจะพาเราไปทำอะไรอีกต้องรอติดตามครับผมกับรายการสไตล์ไทย
สไตล์ไทย
เดี๋ยวเรากินข้าวจี่กันต่อดีกว่า
สำหรับวันนี้ลาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ